สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับ เดี๋ยววันนี้คริสจะมาชวนทุกคนรีไซเคิลอาหารกันนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี้ยที่บ้านเนี่ยมีคนมาเยอะมาก แล้วก็ ซื้อหมูปิ้งมาเลี้ยงนะครับ หลายไม้อยู่ทีนี้เนี่ยทานกันไม่หมดนะครับ ก็เหลืออยู่ทั้งหมด 7 ไม้นะครับ เดี๋ยวคริสจะเอามาแปรรูปนิดนึง ให้มันแบบน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ คริสจะเอาเขามายำนะครับยำแบบสไตล์การยำเนี่ยคล้ายๆการยำกุนเชียงนะครับ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนไปดูก็เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่กด subscribe คริสก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมผักกันดีกว่าเนาะเอาอะไรก่อนดีคริสเอาแตงกวาก่อนแล้วกันนะครับ เตรียมผักแล้วก็เตรียมจาน แตงกวานะครับคริสใช้2ลูกนะครับ เนื่องจากว่าแตงกวาของคริสที่ได้มามันไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะครับ ก็2ลูกกำลังดีนะครับ จะได้ทานผักเยอะๆด้วยเนาะ เดี๋ยวสัดส่วนทั้งหมดของคริสในชามเนี้ยคริสจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปดูเนาะแต่ว่าให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เราก็ปรุงรสเอง เพิ่มรสส่วนผสมอะไรตามใจชอบตามใจปรารถนานะครับโอเค แตงกวาคริสจะหั่น ตามยาวเงี้ยนะครับผ่าออกมาให้เขาได้4ชิ้น recommend ว่าควรจะเป็นแตงกวานะครับ ถ้าเป็นแตงร้านมันจะ ไม่ค่อยโอเคอะครับ มันจะเฝ้ามันเขาเรียกว่าอะไรอะครับ บ้านคริสเรียกว่ามันฟ้ามอะครับ คือมันไม่กรอบเหมือนแตงกวาเล็กๆนะครับ คือข้างในเขาจะแบบเหมือนไม่แน่นนะครับ โอเค พอเราหั่นสีอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวคริสก็จะหั่น นี้ จะสังเกตเห็นว่าคริสไม่ได้หั่นบางทั้งหมดนะครับ บางชิ้นก็บาง บางชิ้นก็หนา ลองดูนะครับ เพราะว่าอยากจะให้เขาผสมปนเปกันเนาะ บางทีก็กัดเจอชิ้นบาง บางทีก็กัดเจอชิ้นหนานะครับ นี่มันก็เป็นมิติของอาหารอย่างหนึ่งนะครับ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวแหละ จะทานกับข้าวต้มก็ได้ ข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาถึงหัวหอมนะครับ วันนี้ก็คริสใช้เป็นหัวหอมแดงธรรมดาลูกเล็กๆปกตินะครับ บางคนอาจจะใช้หอมแดงปนกับหอมใหญ่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะใช้ หอมแขกก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ของคริสไม่มีหอมใหญ่ก็จะใช้หอมแดงอย่างเดียวนะครับ พยายามหั่นให้ เขา เป็นในทางยาวนะครับ นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวคริสให้ดู อันนี้คือหัวหอมใช่ไหมครับ อันนี้คือหัว อันนี้คือท้ายนะครับ ก็จับเข้ามาแล้วก็ ตัดลงอย่างนี้นะครับ เขาก็จะถูกผ่าตรงกลางแบบตามทางยาวเนาะ แล้วเราก็ หัวท้ายอย่างนี้นะครับ ก็หั่นไปอีกทีหนึ่ง เราจะได้ texture ของเส้นหัวหอมที่เป็นแบบว่า ยาวๆนะครับ โอเค หัวหอมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย50 กรัม เสร็จแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวคริสจะพักผักทุกอย่างของเราไว้ในชามเดียวกันหมดเลย พริกนะครับ คริสจะใช้พริกขี้หนูสวนนะครับ วันนี้จะหั่นเนาะ ไม่มีลูกโดดนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากได้มีลูกโดดก็ เอาเลยนะครับ แต่วันนี้คริสไม่มีลูกโดดก็หั่นเขาปกติ พริกขี้หนูสวนเนี่ยนะครับ เวลาซื้อมามันจะเขียวซะเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีแดงๆ พอใช้แดงหมดไอ้ที่เขียวอยู่เนี่ย มันก็ไม่แดงสักที แล้วมันก็ค่อยๆเน่าไปในที่สุด เพื่อนๆมีวิธีทำให้มันแดงไหมครับ ยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างว่า ทำยังไงให้มันแดงนะครับ โอเค ก็พริกขี้หนูสวนเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้นะครับ มาถึง ตั้งโอหรือว่าขึ้นช่าย แล้วแต่จะเรียกนะครับ บ้านคริสเรียกตั้งโอนะครับ ก็ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ ดูใบไหนที่มันไม่สวยก็เด็ดๆทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นนะครับ ก็ หั่นเหมือนแตงกวาเนาะ บางบ้าง สั้นบ้าง ยาวบ้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเพื่อนชอบแบบละเอียดก็หั่นละเอียด แต่อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้คริสอยากให้มันมีมิติอย่างที่บอกนะครับ เคยมีคนบอกว่าตัวตั้งโอเนี่ย ปกติเขาจะไม่ค่อยทานใบ เพราะว่าใบมันขมกว่าก้านนะครับ ก็ อันนี้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกมาเนาะ ก็พอเราได้ตั้งโออย่างนี้เนาะก็ พักไว้เลยครับ วันนี้คริสจะไม่แบ่งผักไว้โรยหน้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยงัดเขาขึ้นมาแต่งหน้าเลยนะครับ เพราะว่ายำชามนี้พอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทานเลย มาถึงมะนาวนะครับ เห็นคนหั่นมะนาวแบบนี้แล้วโกรธมาก เมื่อกี้เปิดตู้เย็นมาแบบปรากฏว่ามีมะนาวอย่างเงี้ยอยู่ในตู้เย็น หั่นผ่าขวางนะครับ จริงๆมันไม่ควรจะหั่นผ่าขวาง เพราะว่ามันจะบีบน้ำยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดอ่ะ มันต้องทิ้งเลย เพราะเราบีบแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ควรจะหั่นแบบเรียบแกนเขานะครับ อย่าไปหั่นขวาง แต่นี้ในเมื่อมันมีอยู่แบบหั่นขวางนะ คริสจะแบ่งมาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ หั่นแบบ หั่นคล้ายๆที่เราทานกับเมี่ยงคำอะครับ นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะครับ แต่บาง ถ้าจะทำมะนาวแบบนี้นะครับมะนาวควรจะ เปลือกเป็นสีเขียวนะครับเป็นมะนาวแป้นเปลือกสีเขียวบางๆเนาะเขาจะหอมนะครับ แต่บางทีเนี่ยเปลือกมะนาวเขาจะมีกลิ่นมีความขมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นขมของความขมของมะนาวก็ ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้คือเป็น option นะอันนี้คริสอยากให้มันมีแบบ อย่างที่บอกมีมิตินิดนึงนะให้แบบกัดไปแล้วบอกโอ้เจอมะนาวกรีดกรีดกรีดเพราะว่าชอบเปรี้ยวเนาะโอเคผักทั้งหมดนะครับที่เราใช้วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวคริสจะเอาไปแช่เย็นไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขากรอบๆแล้วเดี๋ยวมายำกันครับโอเคมาครับแล้วก็มาถึงตัวต้นเรื่องนะครับปฐมเหตุของทุกสิ่งอย่างในวันนี้ก็คือหมูปิ้งที่เหลือเนาะเดี๋ยวคริสจะเอามาอุ่นนะครับในหม้อทอดไร้น้ำมัน นะครับเพราะว่า มันอารมณ์ของหม้อทอดไร้น้ำมันมันคือแบบอารมณ์เหมือนปิ้งนะเอาจริงๆคริสรู้สึกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ อยากจะอุ่นเขาให้เหมือนแบบ การปิ้งปิ้งสักนิดหนึ่งนะครับถ้าใครมี oven มีเตาติ้งอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดนะครับแต่ว่า ไมโครเวฟคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ถ้าไม่มีก็อนุโลมเนาะก็ทำให้เขาร้อนขึ้นมาได้นะครับพอได้อย่างนี้นะเรียงรายเขาสวยงามเนาะเดี๋ยวคริสจะ เอาไปอุ่นในหม้อของคริสนะโดยการใช้เวลา3นาทีแล้วก็อุณหภูมิ160องศานะครับ แล้วระหว่างที่เราอุ่นหมูของเราเนาะเดี๋ยวคริสจะเสิร์ฟ ยำของเรากับไข่เจียวกับข้าวสวยร้อนๆนะครับก็ เตรียมเจียวไข่คริสใช้ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนชาอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นคริสก็ไม่ได้ใส่ละ ก็ตีแล้วก็เอาไปเจียวปกตินะครับเดี๋ยวคริสไม่เจียวให้ดูนะก็เป็นไข่เจียวเปล่าๆนะครับไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเจียวปนไม่ได้ใส่หมูไม่ได้ใส่ผักอะไรนะครับ ไข่เจียวเปล่าๆโอเคเดี๋ยวคริสไปเจียวไข่ระหว่างรอหมูเนาะพอหมูเสร็จไข่สุกเดี๋ยวเรามาเตรียมยำยำขยำขยำขยำแล้วก็เสิร์ฟได้เลยโอเคนะครับนี่หมูของคริสก็ออกมานะ3นาทีอุณหภูมิ160องศานะครับเขาก็จะ ดูคล้ำๆไปนิดนึงเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือ เขาก็แห้งลงนิดนึงนะแล้วก็ตอนนี้เขาหอมขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ร้อนๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา จัดการยำกันตอนนี้ก็พักเขาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำยำกันครับ เรามาเตรียมน้ำยำกันดีกว่าเนาะก็เริ่มด้วยคริสใช้น้ำตาลทรายเป็น น้ำตาลทรายแดงนะครับ3/4ช้อนชาพอนะครับเนื่องจากว่าหมูเมื่อกี้คริสชิมแล้วมันมีความหวานอยู่นะครับก็อันนี้เนี่ยการปรุงรสน้ำยำเนี่ยเพื่อนๆต้อง อ้างอิงจากหมูด้วยนะครับถ้าหมูหวานก็อาจจะรสหวานหรือว่าไม่ใส่หวานเลยแต่ถ้าหมูเค็มก็อาจจะรสเค็มอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าหมูเปรี้ยวน่าจะเป็นหมูเสียนะครับ ก็ต้องทิ้งเนาะ เอามาทานไม่ได้โอเคคือใช้มะนาว1ลูกนะครับน้ำมะนาวเยอะมาก เรียบร้อยนะครับมะนาว1ลูกเนาะที่คริสใช้วันนี้แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาคริสจะใช้1ช้อนชาก่อน เอา2เลยแล้วกัน ดูแล้วว่าถ้า1ช้อนชาไม่น่าจะไปสู้รบกับน้ำมะนาวได้นะครับโอเคนะ พอได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามา คนให้ น้ำตาลของเราละลายก่อน โอเคครับตอนนี้น้ำตาลของคริสละลายหมดแล้วเดี๋ยวเรามาชิมสักนิดนึงว่า รสชาติน้ำยำเป็นไง โอเคแซ่บเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็เค็มตามนิดๆมีความหวานติดปลายๆนะครับเนี่ยแหละเดี๋ยวพอเขาไปเจอหมูเจอผักแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ากันได้ดีนะครับโอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเตรียมหมูเลยครับ เรามาเตรียมหมูกันเธอ เราต้องใช้ไม้นี่เพราะว่าเรากลัวร้อนนะครับ โอเค เนี่ยขนาดแบบ อบไปแค่ประมาณแบบ3นาทีอุณหภูมิ160ในขณะที่เป็นหมูที่สุกแล้วเนี่ยยังได้น้ำมันออกมานะครับ ถ้าใครอยากลดความอ้วนก็ลองหามาใช้ดูมันอาจจะช่วยได้แต่เท่าที่คริสใช้มันไม่ค่อยช่วยคริสเท่าไหร่ เพราะว่าคริสลดน้ำมันแต่คริสไปกินน้ำตาลนะครับ โอเคหมูของเราได้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวคริสจะเอาออกจากไม้เลยนะครับไม่หั่นไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพราะว่า โดยปกติหมูย่าง หมูปิ้งถ้าเราไม่ได้ซื้อเป็นแบบหมูปิ้งนมสดหรือหมูปิ้งที่มันเป็นแบบหมูสับแล้วมาปั้นๆติดกับไม้เขาก็จะมีความเป็นชิ้นอยู่แล้วเนาะ อย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปหั่นอะไรเขาเพราะไปหั่นเดี๋ยวเขาจะแหลกเหลวไปกว่าเดิมนะครับ แค่รูดเราออกจากไม้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหลุดเป็นชิ้นไข่ชิ้นมัน โอเคเรียบร้อยหมูของเราออกจากไม้เรียบร้อยเนาะขอชิมชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะกลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ ท้องร้องขอชิมนะ อร่อย ไม่เปรี้ยวครับ มาเรามาทำกระบวนการต่อไปคือการยำขยำทุกอย่างเข้าด้วยกันนะง่ายๆเลยครับผักที่เราเอาไปชิลไว้ในตู้เย็นนะทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับน้ำยำปรุงไว้แล้วเมื่อกี้เนาะ เอาหมูวางไปครับ เสร็จแล้วก็ เทน้ำยำลงไปครับ คลุกครับ โอเคครับเรียบร้อยเนาะยำอย่างที่บอกนะครับง่ายๆไม่มีอะไรเลยแค่เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาขยำขยี้คลุกเคล้าเข้าด้วยกันเทคนิคมีนิดนึงแค่อุ่นหมูให้เขาร้อนขึ้นสักนิดนึงเขาจะได้มีความหอมนะครับแล้วก็ตัวผักที่เราจะเอามายำเนี่ยหั่นเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วก็ไปแช่เย็นนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอาทุกอย่างเข้ามารวมกันขยำขยี้ออกมาเป็นยำแล้วก็เสิร์ฟได้เลยวันนี้เดี๋ยวคริสจะทานคู่กับ ไข่เจียวนะครับข้าวไข่เจียวคริสเนาะกับยำ หมูย่างนะครับ ตามนี้เนาะเดี๋ยวนี้คริสจะมาทานยั่วนิดนึงนะจ๊ะแม่จ๋าก็เดี๋ยว ในยำก็จะมีแตงกวามีหมูนะคริสขอเน้นผักนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะ ทานคู่กับไข่เจียวนะครับนุ่มๆนะไข่เจียวนุ่มๆร้อนๆข้าวสวยร้อนๆนะครับ มันต้องฟินที่สุดอะ นี่จ้า ยำของเราทุกสิ่งอย่างรวมอยู่ในคำเดียวนะครับเดี๋ยวคริสชิมแล้วนะ อร่อยมากๆเพื่อนๆหยุดไม่ได้ละสไตล์รสชาตินะครับก็จะแบบ เหมือนยำกุนเชียงเนาะหวานเปรี้ยวเค็มนะครับแล้วก็มีผักเย็นๆกรอบๆเนาะมาเจอกับไข่เจียวร้อนๆข้าวร้อนๆนะฟินมากเลยหยุดไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะครับก็วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับหยุดไม่ได้จริงๆอย่าลืมกด subscribe คริสนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย